เข้าใจมันแล้วเนี่ยสิ่งที่ เราจะสังเกต ว่าเราเข้าใจจริงหรือเปล่าอย่างเงี้ย ก็คือการ การละวางอารมณ์เนี่ยมันต้องมันต้องสอดคล้องกันไงสอดรับกันถ้าเราเข้าใจเอ๊ะทำไมเรายังผูกติดกับอารมณ์ไปนานอย่างเงี้ย มันก็ต้องมาพัฒนานะว่าเอออันนี้เราก็เข้าใจแต่ยังแบบว่า เออกำลังยังอาจจะยังไม่พอ นะก็ต้องสร้างกำลัง ให้มากขึ้น
นี่ต้องอยู่กับการปล่อยวางได้เร็วแค่ไหน
ปล่อยวางได้เร็วขนาดไหนเพราะตัวปล่อยวางอารมณ์ได้เร็วเนี่ยพระองค์ จัดเป็นกำลังอินทรีย์เลย คำว่ากำลังอินทรีย์เนี่ยเป็น เป็นเกณฑ์วัดของพระพุทธเจ้า ว่าเราเนี่ยจิตของเราเนี่ยผูกติดกับอารมณ์เนี่ยไปนานไหมอืม เพราะนั้นก่อนจะเห็นจิตเกิดดับนะหรือการจะก่อนจะปล่อยวางจิตเนี่ยเอาปล่อยวางอารมณ์ให้มันได้ก่อน เพราะว่าความคิดนี่มันก็เร็วมาก เราจะเร็วให้ทันจิตเนี่ยจิตมันเร็วกว่านั้นอีกเพราะจิตมันเป็นตัวไปหยิบความคิดขึ้นมา เราไม่ทันมันหรอกใช่ไหมอ่าเพราะนั้นเราดูเนี่ยสัญญาเกิดสังขารเกิดเนี่ยเอาแค่สองตัวนี้ก็โอ้โหหนักหน่วงเอาเรื่องแล้วนะ ความคิดเราเต็มหัวอยู่เนี่ย แยกสัญญาสังขารเนี่ยอดีตอนาคตพวกเนี้ยคอยตัดมันทิ้งเนี่ยตัดอารมณ์พวกนี้ทิ้งเนี่ย พอต่อไปพอเราทำตรงนี้ชำนาญเราจะเริ่มรู้แล้ว เริ่มเร็วเท่าทันจิตแล้วเราจะเห็นจิตเนี่ยโอ้มันเป็นตัวไปตั้งอาศัยในอารมณ์นี้อารมณ์นี้เดี๋ยวกลับมากาย เห็นการเดินทางของจิตเนี่ยเกิดดับเกิดดับตลอด นั้นนี้ก็เป็นคุณสมบัติโสดาบันเหมือนกัน อ่าว่าโสดาบันเนี่ยจะเห็นว่าวิญญาณเนี่ย จะ ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้คือรูปเวทนาสัญญาสังขารนะอ่าพระองค์จึงเรียกสี่ธาตุนี้ว่าที่ตั้งวิญญาณสี่นะอืมอย่างนี้ นั้น เราก็ต้องฝึกตรงนี้ก่อน ฝึกคอยละนันทิเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากอ่ะ ฝึกอยู่กับลม มันเป็นการละนันทิโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว อ่านึกอะไรไม่ได้ออกนึกถึงลมนึกถึงลมปุ๊บมันเป็นการเบรกความคิดทันทีเลยอ่าอย่างเงี้ย เรารู้ลมก็พอแล้ว กายคตาสติหรืออานาปานสติสติแปลว่ามี นะอานาปาคือลมลมมีหรือกายคตาสติกายมี การจะมีกายก็คือวิญญาณต้องมาตั้งที่กายให้กายมี แค่กายมีนั่งรู้ว่านั่งหรือลมเนี่ย สูดหายใจทีเดียว เข้าไปปล่อยออก เอาหนึ่งครั้งให้ได้มีความรู้ตัวหายใจเข้ายาวรู้ ออกยาวรู้อ่ะแค่นี้ไม่ได้คิดอะไรนี่ไงรู้ตัวละ ใช่ไหม อ่าจิตอยู่กับลมหายใจละแค่นี้เอง จากนั้นเนี่ยต่อเนื่องครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่จะหลุดไปคิด แยกแค่คิดกับลม มันชัดดี อยู่กับลมไม่ได้คิดขณะคิดไม่รู้ลมอืม ขณะที่เราปรุงความคิดปุ๊บดึงกลับมาลม แค่นั้น เท่านี้เราเห็นเกิดดับแล้ว นามเกิด ดึงออกมานามดับ นะ พอนามดับปุ๊บกลับมาที่ลมคือรูปเกิด หลุดไปรูปดับนามเกิด ดึงกลับมานามดับรูปเกิด นี่พุทธเจ้าบอกใครเห็นแบบเนี้ยคนนั้นชื่อว่า กำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้ นะและผู้ใดกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้เนี่ยพระองค์ก็รับประกันไว้อีกว่า ไม่มีสิ่งใดที่ อริยสาวกผู้นั้นจะต้องทำให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้ ถ้าทำแค่นี้ นะ ป้องกันไม่ให้ตะเกียกตะกายมากเกินไป คือเดินถูกทางแล้วอ่ะ อืม จะไปทำอะไรยิ่งกว่านี้ ก็ไปมันเส้นทางนี้แหละ อืม นะ